สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้าจะเอาเรื่องราวของคุณคริสมาเล่าให้ฟังนะคะ ที่อาจารย์สุภวรรณกรีนอ่ะแกได้พูดไว้ในวิดีโอคลิปนั้น และแกก็สัมภาษณ์คุณคริสโอคอนเนอร์ทีนี้ต้าก็เลยตัดตรงนั้นนะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ คือคุณคริสเนี่ยแกได้ถูกลักพาตัวไปทำงานนอกโลกตอนที่เขาอายุได้เพียง2 ขวบ ชื่อองค์กรโปรแกรมอวกาศลับ Secret Space Program คือหรือว่า SSP อะค่ะ เป็นโครงการที่ไม่ใช่มีแค่เพียงในอเมริกาเท่านั้นนะคะ แต่ว่าหลายประเทศเลยทั่วโลกเนี่ยเขาจะมีโครงการอวกาศลับ SSP เนี่ยอยู่ทั่วโลกเลยค่ะ แต่ผู้นำโลกเนี่ยเขาอะต่างรู้จักกันดีแล้วก็เขาไม่ยอมบอกประชาชนแล้วก็พวกข่าวสื่อหลักต่างๆเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้กับประชาชนอะได้รับรู้เรื่องนี้ได้ เพราะว่า มันถูกปิดเป็นความลับ แล้วข่าวสื่อหลักเนี่ยเขาโดนควบคุมโดย กลุ่มคาบาลมืดด้วยค่ะ ทีนี้ส่วนคุณคริสเนี่ยเขาเกิดในปีพ.ศ. 1968 ตอนที่เขาถูกลักพาตัวไป คุณคริสนี่อยู่ในเทคโนโลยีที่ว่าเป็นแท่งเจลอะค่ะ ที่เขาใช้ยืดร่างกายจากร่างกายแค่คุณคริสตอนโดนลักพาตัวไปอายุ2 ขวบเนี่ยโดนยืดร่างกายให้เป็นให้โตขึ้นนะคะ ให้เป็นอายุ 25 ปี ทีเนี้ยมันจะเป็นเจลชนิดหนึ่งที่อยู่ในเทคโนโลยีนี้เป็นแท่งเจล เจลชนิดนี้มันมาจากของเป็นของพวกต่างดาวค่ะ ใช้สำหรับทำโคลนนิ่ง แล้วก็การทำโคลนนิ่งเนี่ยถ้าเกิดทำโคลนนิ่งเนี่ยมันจะเสี่ยงกว่าการที่จะมายืด เป็น ยืดร่างกายอย่างเงี้ยมันจะดีกว่าค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทำโคลนนิ่งมันจะเสี่ยงกว่ามากตรงที่ว่าเอาจิตวิญญาณไปใส่ไว้ในร่างโคลนนิ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าการทำวิธีการยืดร่างเนี่ยมันจะปลอดภัย ตรงในแง่ที่ว่ามันไม่ได้สูญเสียจิตวิญญาณของตัวเองไป คือจิตวิญญาณก็ยังอยู่ในร่างเดิมอยู่ แต่ว่า เป็นร่างกายแท้เดิมแท้ แล้วก็เป็นร่างกายที่กำเนิดมามีจักระมีอะไรที่มาจากพ่อจากแม่ที่เป็นมนุษย์เนี่ยค่ะ ทีเนี้ย เขาก็ยืดตั้งแต่2 ขวบอ่ะ ตั้งแต่เป็นเด็ก2 ขวบเนี่ยให้ยืดเป็นอายุ 25 ปี มันดีกว่ามากเลย เพราะว่าจิตวิญญาณก็ยังอยู่เหมือนเดิมข้างใน แต่ว่า ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นโคลนนิ่งเนี่ยมันจะต้องเสี่ยงมากเลย ก็คือต้องย้าย จากจิตวิญญาณจาก ร่างกายนี้ DNA นี้ย้ายไปร่างโคลนนิ่งอีกทีหนึ่งแล้วมันสามารถที่ตกหล่นได้อย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งร่างโคลนนิ่งมันจะอายุการใช้งานมันจะไม่ค่อยยืนไม่ค่อยดีเหมือนเท่ากับร่างแท้แท้ๆค่ะ ทีนี้ สารตัวนี้มันทำให้เกิดการเจริญเติบโตในช่วงระยะเวลาอันสั้นใช้เวลาเพียง 5 อาทิตย์กว่าเองค่ะคือประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยเนาะทีนี้ อาการของคุณคริสในช่วงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดเพราะว่ามันจะมียาระงับ ให้เขาทานตลอดเวลาแล้วก็พอเขารู้สึกตัวทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอ้อาการเนี่ยมันหนักมากเลยเพราะว่าจากแท่งเล็กๆเนี่ยค่ะจากแท่งเจลเล็กๆเนี่ยก็ย้ายไปอีกแท่งให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างนี้ค่ะย้ายไปย้ายมาแล้วก็ในระหว่างนั้นความรู้สึกของเขาก็จะยังเหมือนความรู้สึกเหมือนเด็กที่อายุ2 ขวบอยู่เลยค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนในด้าน จิตหมายถึงว่า ความรู้สึกของเขาเขายังรู้สึกว่าเป็นเด็กอยู่เลยทั้งแต่ร่างกายของเขามันก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเป็นอายุ25 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะจนถึงอายุ25ทีเนี้ยในขั้นตอนของการยืดร่างกายของเขาตอนเนี้ย ก็คือว่าตอนที่เวลาที่เขาตื่นขึ้นมาร่างกายของเขามันก็เลยแบบบางครั้งมันก็ไม่สมดุลนะเนาะทีนี้แล้วเขาก็เลยต้องรับยาแล้วก็ทำการถ่ายเท ร่างกายตัวเองตลอดเวลาแล้วก็เขาต้องทำการเปิดล็อกเพื่อ ที่จะฟื้นฟูความจำต่างๆเข้าสู่ร่างกาย คือร่างกายของเขาเนี่ยจะจำได้เฉพาะตอนเด็กใช่ไหมคืออายุ2 ขวบให้แล้วทีเนี้ย แล้วเขาก็เลยต้องการที่จะเอาความทรงจำจากเด็ก2 ขวบ เข้ามาอยู่ในร่างกายตอนอายุ25และเขาต้องการที่จะเอาความทรงจำทั้งหมดจากหลายๆภพหลายๆชาติเอามาให้กับคุณคริสด้วยเพราะว่าคุณคริสเนี่ยเขาจะได้ทำงานได้สะดวกเพราะว่าความสามารถต่างๆเนี่ยที่ในอดีตที่ผ่านมาอดีตชาติหลายภพหลายชาติสมมติหลาย 2,000 กว่าล้านชาติเนี่ยมันจะได้จดจำได้อย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย ที่คุณคริสเนี่ยเขาสามารถที่จะจดจำ ตนเองในทุกภพทุกชาติในอดีตที่ผ่านมาได้ทั้งหมดเนี่ยเนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยพวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาใช้เครื่องมือที่ว่าใช้ปลดล็อกความทรงจำคล้ายกับมันจะคล้ายกับเครื่อง Dream Device หรือว่าที่มันจะเป็นแท่งๆเครื่อง Dream Device ที่คุณคริสเขาได้สร้างขึ้นเพื่อว่าที่จะเอามาปรับพลังงานให้กับทุกคนนะคะทีนี้เครื่อง Dream Device มันก็จะคล้ายเครื่องอังอะเนาะอังของพวกอียิปต์อะค่ะมันเป็นแท่งแบบนั้นแหละ เหมือนกันเลยทีนี้ เครื่องตรงนี้ที่คุณคิดเนี่ย เขาบอกว่า คุณคิดเขาบอกว่า พอพวกเราทุกคนเนี่ยเสียชีวิตไปหรือว่าตายไปเนี่ยพวกเราก็จะกลับไปหาซอก็คือไปหาซอข้างบนมิติที่สูงเนี่ยนะคะก็คือว่าซอนั่นก็คือพระผู้สร้างก็คือแหล่งที่มาของเราทุกคนนั่นเลยค่ะคือพวกเราได้ก่อกำเนิดมาจากซอเนาะจิตวิญญาณของเราเนี่ยมาจากมิติที่สูงพอเราตายไปเนี่ยเราแค่มาประสบการณ์โลกมนุษย์ใบนี้ใช่ไหม คือร่างกายเราเนี่ยพอมันเสื่อมสลายไปใช้กันไม่ได้แล้วจิตวิญญาณของเราที่ตายไปเนี่ย ตายไปเสร็จแล้วจิตวิญญาณของเราที่แท้จริงของเราเนี่ยก็จะเดินทางไปหาซอไปหาพระผู้สร้างไปหาแหล่งที่มาของเราที่เราเคยจากมาก็คือมิติที่สูงกว่า ทีเนี้ย เขาบอกว่าในตอนนั้นที่เราไปหาซอหรือว่าพระผู้สร้างของเราที่มิติที่สูงเนี่ยความทรงจำต่างๆของพวกเราทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับคืนมาทันทีเลยทุกภพทุกชาติไม่ว่ากี่พันล้านชาติก็ช่างเราก็จะจำได้หมดทุกภพทุกชาติเลยคุณคิดว่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาคนคิดเขาก็มาจากมิติที่สูงเหมือนกันเขาก็จดจำเรื่องราวต่างๆได้เขาก็เลยมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะทีนี้คุณคริสเนี่ยเขาสามารถจดจำได้ถึง 2,870 ล้านปีแม้แต่ตอนที่เขาไปเกิดในระดับความถี่ต่ำมากเลยคือเขาไปเกิดมาเป็นทั้งดินน้ำลมไฟก้อนหินเขาเคยเป็นมาหมดแล้วล่ะค่ะเขาต้นไม้เคยเป็นมาหมดแล้วและทุกอย่างเขาบอกว่าทุกอย่างมีจิตวิญญาณทุกสรรพสิ่งทุกอย่างมีจิตวิญญาณทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะโลกของเราทุกอย่างดินน้ำลมไฟหรือว่าสัตว์ต่างๆคนหรือว่าแมลงหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกสรรพสิ่งทุกอย่างมีจิตวิญญาณหมดเลย แล้วทีนี้ เขาบอกว่าถ้าทุกคนเนี่ยจำได้มากขนาดนั้นอะระดับความทรงจำของมนุษย์เราเนี่ย มันก็ไม่สามารถ ที่จะจดจำได้มากขนาดนั้นได้เพราะว่า ทุกคนเนี่ย ถูกดึง DNA เนาะ แล้วก็ถูกลบความทรงจำ เดินปิดต่อมไพเนียโดยฝ่ายมืดนะเพราะโลกของเราเนี่ยมันถูกควบคุมโดยฝ่ายมืดแล้วก็เราจากพระผู้สร้างมาตั้ง หลายพันล้านชาติแล้วก็เราก็จดจำเรื่องราวต่างๆของเราในอดีตได้ไม่หมดคือจดจำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะทีเนี้ย แล้วยิ่งมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยิ่งจดจำไม่ได้เพราะว่าความทรงจำของเราหรือว่า implant ของเรามันโดนปิดกั้นโดยฝ่ายมืดใช่ไหมคะแล้วก็เราโดนดึง DNA ไปโดนดึงจีโนมไปเงี้ยค่ะทำให้เราอายุสั้นลงแล้วก็จดจำเรื่องราวต่างๆของเราไม่ได้แล้วก็เลยต้องมาอยู่เป็นทาสในโลกมนุษย์เนี่ยค่ะทีนี้เขาก็เลยตอนนี้เราต้องมารื้อความทรงจำของเราทีนี้เรื่องราวต่างๆที่เป็นความจริงเนี่ยเหล่าชาวแสงและบีอิงต่างๆเขาก็เลยออกมาเปิดเผยคุณคิดเขาก็ เป็นคนหนึ่งที่ว่าออกมาเปิดเผยเรื่องราวต่างๆตรงนี้ให้พวกเราฟังเช่นกันค่ะทีนี้ เขาบอกว่าคุณคิดบอกว่าทุกคนเนี่ย ถ้าจะให้ทุกคนจำได้มากขนาดนี้ระดับความทรงจำของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถจดจำข้อมูลได้มากขนาดนั้นได้เพราะว่าทุกคนจึงจำเป็นจึงต้องลืมสิ่งที่เราต้องเกิดมาบนโลกใบนี้ก่อนคือพวกเราจึงจะ เขาบอกว่าพวกเขาจึงจะต้องทำการลบความทรงจำในอดีตนั้นออกไปก่อน เพราะขนาดความทรงจำในชาตินี้เรายังจดจำกันได้ไม่หมดเลยคุณคิดว่างั้นและคุณที่เขาบอกว่า เขาใช้เวลาในการ ฟื้นตัวของเขาทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เขาไปเข้าเครื่อง ยืดตัวแล้ว5 อาทิตย์เนาะยืดตัวจากเด็ก2 ขวบเป็น25 ขวบเป็น25 ปีเนี่ย ใช้เวลา5 อาทิตย์กว่า ทีเนี้ยโหด้วยความสะบักสะบอมหนักมากอาการหนักมากเลยคือแล้วก็ทีเนี้ยคุณคริสบอกว่าเขาฟื้นตัวขึ้นมาเขาใช้เวลาทั้งหมด2 วัน ในการที่จะให้มันฟื้นตัวขึ้นมาค่ะ แล้วก็สาเหตุที่พวกเขาต้องเอาตัวคุณคริสเนี่ย ไปตั้งแต่2ขวบ ตอนที่คุณคริสเกิดมาบนโลกเนี่ยได้เพียง2ขวบก็โดนลักพาตัวไปแล้วเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากว่าสมองของเด็ก2ขวบเนี่ย มันยังเล็กๆอยู่ไง และทีนี้เวลาที่มันจะเริ่มต้นใหม่บางอย่าง มันจะยังมีความ คืนข้างในหรือ ทุกอย่างความทรงจำเรื่องอะไรต่างๆ มันจะยังมีไม่มากเท่าไหร่เพราะเด็ก2ขวบเนี่ย มันจะยังเป็นเด็กที่บริสุทธิ์อยู่ขาวสะอาดอยู่เงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็เลยทำให้การพัฒนาต่างๆของประสบการณ์ชีวิตต่างๆเนี่ยมันยังไม่โดนกระทบกระเทือนมาก และทีนี้มันไม่โดนสะสมอะไรมาเยอะข้อมูลต่างๆ มันไม่เยอะมากเหมือนที่เรา แก่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีความทรงจำมากมายเกี่ยวกับชีวิตของความเป็นมนุษย์เนาะประสบการณ์ชีวิตมันเยอะ จนเต็มคอมพิวเตอร์มันก็เต็มไปหมดเต็มไปหมดทีเนี้ยมันก็จะไม่เหมือนเด็ก2ขวบ มันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเหมือนเป็นเด็กบริสุทธิ์นะมันจะไม่มี ข้อมูลอะไรมากมายในหัวอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเขาก็เลยเอาคุณคริสไปตั้งแต่อายุ2ขวบเนี่ยค่ะ ทีเนี้ย พออายุมากขึ้นเราก็จะสะสมประสบการณ์ต่างๆ เนี่ย มันก็จะเหมือนแก้วที่มันเริ่มเต็มแล้วเนาะขุ่นมากๆขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยยากที่จะเริ่มต้นชีวิตการทำงานใหม่ ของโครงการของเขาได้อย่างเงี้ยเพราะว่าความทรงจำมันเยอะเกินไปจึงทำให้การปลดล็อกของสมองเนี่ยหรือว่าความทรงจำในอดีตเนี่ยมันยากขึ้น คุณคริสก็บอกว่าในที่สุดความจำทั้งหมดของเขาก็กลับมาภายใน2วันเลยค่ะ คือ ความทรงจำของเขาจากเด็กที่2ขวบไปถึง25ความทรงจำของเขาที่บันทึกใน DNA ของเราต่างๆ มันก็กลับคืนมาแล้วก็สามารถและเราสามารถที่จะปลดล็อก DNA ของเราได้ ถ้าเกิดว่าใช้เทคโนโลยีที่ถูกต้องได้ด้วย เพราะมันจะมีเทคโนโลยีต่างๆ อย่างพวกเต็งเม็ดเบสหรือว่าพวกเครื่องมือที่เขาสามารถที่จะทำให้เราหรือฟื้นความทรงจำของเราได้เนี่ยมันมีอยู่ค่ะ คือแต่ว่าเพียงแต่ว่ามนุษย์เนี่ยไม่รู้ว่ามันมีอยู่ แต่ทีเนี้ยเขาก็ออกมาเปิดเผยว่ามันมีอยู่แม้แต่มนุษย์ต่างดาวต่างๆที่เขาออกมาส่องแสงให้พวกเราเนี่ยค่ะ ที่เชื่อมต่อเนี่ยเขาก็มาบอกเนาะว่าเออเนี่ยมันมีเครื่องมือสามารถรื้อความทรงจำของเราได้นะอย่างที่คุณสกอตเขาก็บอกว่าอยู่ที่ดาวเสาร์เนาะที่มนุษย์ต่างดาวเขาที่เขาไปเอาออกมาที่เขาสามารถจดจำได้อะค่ะ ทีเนี้ย เพราะฉะนั้นการขยายอายุสำหรับร่างกายจึงจะเสถียรมากกว่าโคลนนิ่งเพราะว่ามันคือร่างกายเดิมแท้ของเรานั่นเอง และทีเนี้ย การจะปรับให้มันลงตัวมันง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยกว่า ถ้าเกิดว่าใช้ แต่ถ้าเกิดว่าใช้โคลนนิ่งมันจะเสี่ยงตรงที่จิตวิญญาณเนี่ยสามารถที่จะย้ายจากร่างโคลนนิ่งมันอาจจะตกหล่นหายไปได้ เพราะว่ามันจะสามารถเก็บไว้ได้ประมาณแค่2อาทิตย์เองเนาะจิตวิญญาณถ้าเกิดว่าย้ายไปย้ายมาเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ในเครื่องมือเนี่ยมันจะอยู่ได้แค่2อาทิตย์เพราะฉะนั้นจะต้องรีบเอาจิตวิญญาณเนี่ยเข้าไปในร่างโคลนนิ่งเนี่ยค่ะคือมันจะยุ่งยากกว่า ทีเนี้ย ในการทำงานร่วมกับองค์กรอวกาศลับของคุณคริสเนี่ยเขาเนื่องจากว่าคุณคริสเขาได้ทำสัญญาก็เรียกว่าสัญญาวิญญาณนะก่อนที่จะลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยเขาได้ทำสัญญาวิญญาณอนุมัติไว้ก่อนที่จะเกิดบนโลกของเราแล้วว่า เขาต้องการมาทำหน้าที่ช่วยชาวโลกในการยกระดับความถี่จากมิติที่3ไปมิติที่4แล้วก็ไปมิติที่5ที่6เนี่ยค่ะเพื่อว่าจะเป็นการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณไปเรื่อยค่ะจากเหมือนที่เรากำลังทำอยู่กันตอนนี้ก็คือว่าอยากให้มันโลกของเราเนี่ยโลกมายาเนี่ยที่อยู่บนโลกของเราเนี่ย มิติที่3เนี่ยให้มีวิวัฒนาการไปมิติที่4มิติที่5ขึ้นไปมิติที่5เพื่อปรับจิตสำนึกปรับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นเนี่ยค่ะคุณคริสเขาก็มีหน้าที่ทำตรงนี้เหมือนกันเขาก็เลยมาบอกความจริงตรงนี้ให้พวกเราได้ตื่นรู้ความจริงกันนั่นเองค่ะแล้วก็เขาบอกว่าในชาติแรกเนี่ยคุณคริสมาเกิดบนโลกของเราเนี่ยเขาเคยเกิดบนโลกของเราแล้วเมื่อตอนหลายพันปีที่แล้วก็คือในสมัยกรีกนะคะตอนนั้นอ่ะที่เขาไปเป็นนักบวชแล้วส่วนตอนนี้เขาได้มาช่วย มาเกิดบนโลกของเราอีกรอบหนึ่งเนี่ยเพื่อมาช่วยโครงการ องค์กรโปรแกรมลับ SSP อะค่ะที่ของสหรัฐมันเป็นของโลกของเรา แล้วก็ในครั้งนี้อีกแล้วก็มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีและก็การพัฒนาจิตวิญญาณและเขาก็สอนเรื่องของจิตวิญญาณด้วยค่ะ ประสบการณ์ในอดีตของคุณคริสเกี่ยวกับการ พูดคุยการใช้ความสามารถทางจิตในการพูดคุยเจรจาเรื่องราวต่างๆหลายอย่างโดยที่เขาสามารถที่จะสื่อสารทางจิตกับมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ต่างๆได้ คือตอนที่เขาไปทำงานองค์กรอวกาศลับเนี่ยค่ะเขาต้องใช้ความสามารถของเขาคือว่าเขาจะต้องใช้จิตวิญญาณจิตของเขาเนี่ย สามารถสื่อจิตกับมนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ต่างๆเพื่อว่าที่จะเจรจาเรื่องว่ามนุษย์ที่เขาไปอยู่ตามดวงดาวต่างๆทั้ง120ดวงดาวเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้างและต้องให้ช่วยอะไรบ้างและเกิดปัญหาอะไรบ้างและมีอะไรต้องให้เราแก้ไขไหมหรืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ โดยการสื่อสารทางจิตเนี่ย เขาจะใช้ความคิด แล้วก็สื่อสารเป็นภาพด้วยเป็นสีด้วยแล้วก็จะเป็นความรู้สึก ในการเชื่อมต่อกับพวกมนุษย์ต่างดาวต่างๆเพื่อที่จะ เมื่อมีการพัฒนาเมื่อเราทุกคนนี่นะมีการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณจิตสำนึกกันแล้วเนี่ยมากขึ้นเรามีจิตสำนึกที่ดีมีความเมตตา แล้วก็เราก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้ด้วยเช่นเดียวกันกับคุณคริสเช่นกันค่ะทีนี้คุณคริสก็บอกว่า เนี่ยให้เราเนี่ยมนุษย์เนี่ยถ้าเกิดสามารถพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองไปได้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกความรักที่มีเงื่อนไข เช่นเดียวกันแล้วก็จะสามารถเดินทางไปทำหน้าที่ช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ต่างๆได้เช่นกันพัฒนาดาวต่างๆเนี่ยค่ะยิ่งเรามีวัฒนาการที่สูงขึ้นเราก็จะสูญเสียสสารที่ใช้เป็นรูปกายเนื้อของเราเนี่ยไปสู่การเป็นกายแสงที่มีออร่าเป็นกายเขาเรียกว่ากายทิพย์นะคะกายทิพย์กายแสงที่มีออร่ามากขึ้นแล้วก็มันจะเลื่อนขั้นไปแต่ละมิติมิติขึ้นไปจากมิติที่3ก็จะเลื่อนเป็นมิติที่4ไปเป็นมิติที่5อย่างเงี้ยพอเราไปสู่มิติที่4หรือมิติที่5อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่ช่วยเหลือคนที่เขาอยู่ในมิติที่3ที่2ที่1ได้แล้วอะค่ะทีนี้ชาติแรกของคุณคริสเนี่ยเขาชาติแรกๆเลยก่อนที่จะมาเกิด บนโลกมนุษย์เนี่ยเขาเกิดมา ตั้งชาติแรกของเขาตั้ง 2,870 ล้านปีโอ้มันนานมากแล้วค่ะ คือ อย่าลืมว่าพวกเราก็เช่นกันพวกเราก็ โอ้ยมาจากพระผู้สร้างกี่พันล้านชาติแล้วโอ้เยอะมากมา พวกเรามีชีวิตกันมานานแล้วก็จิตวิญญาณของพวกเราเนี่ยพวกเราอายุยืนมากเลยจริงๆแล้วอ่ะแต่เรามาอาศัยร่างกายกายภาพเนี่ยเพียงชั่วคราวเอามาใช้ในการสร้างสรรค์ในโลกมนุษย์นี้เท่านั้นเองอ่ะนะคะทีเนี้ยคุณคริสก็บอกว่าชาติแรกของคุณคริสเนี่ยเกิดมาหลายล้านปีแล้วหลายพันล้านปีแล้วแล้วจากหลังจากนั้นเนี่ย พอหลังจากที่ เราพัฒนาโลกของเราแล้วเนี่ยแล้วก็เราก็จะไปพัฒนาโลกอื่นดาวอื่นได้ต่อไปพัฒนามิติอื่นโลกคู่ขนานอื่นอะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นกฎของธรรมชาติกฎของจักรวาลสากลอยู่แล้วแล้วคุณคริสเนี่ยเขามีความสามารถสื่อสารทางจิต เป็นเขาเรียกว่าภาษาพื้นฐานของจักรวาลสากลก็คือภาษาจิตนี่ค่ะคือมันมีภาษาเดียวก็คือว่าไม่ว่าคุณจะพูดภาษานู้นภาษานี่ภาษาไทยภาษา ฝรั่งเศสภาษาอะไรก็ช่างแต่ว่าการสื่อสารทางจิตเนี่ยมันสามารถที่จะแปลได้ทุกภาษาคือมันไม่ต้องใช้ภาษาอะไรเลยมันเป็นภาษาทางจิตที่สามารถที่จะทุกคนไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนคุณจะอยู่ดวงดาวไหนคุณจะอยู่จักรวาลไหนก็คือสามารถที่จะสื่อสารกันได้เลยเขาเรียกว่าการสื่อสารทางจิต เทเลพาธีนะคะ ทีเนี้ย การสื่อสารทางจิตเนี่ยมันเป็นภาษาพื้นฐานสากลของจักรวาลทีเนี้ยคุณคริสเนี่ยเขาจะมีชื่อเสียงในจักรวาลในเรื่องของความเชื่อถือทั่วจักรวาลก็คือเขามีความสามารถในเรื่องการสื่อสารทางจิต และทีเนี้ยเขาก็เป็นที่รู้จักในเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวต่างๆเพราะว่าเขาทำงานองค์การอวกาศลับ SSP เนี่ยเป็นเวลานานมากคือรอบแรกก็ไป20ปีเนาะแล้วก็ขอต่ออีก20ปีแล้วขอต่ออีกเขาก็ทีเนี้ย แต่ละครั้งที่เขาไปคือเขาเปลี่ยนร่างโคลนนิ่งตั้ง3ครั้งแล้วอ่ะเขามีร่างโคลนนิ่งตั้ง3ร่างแล้วตอนนี้เป็นซีร่างที่4ก็คือว่าคุณคริสเนี่ยเขาจะเปลี่ยนร่างโคลนนิ่งจากร่างจริงร่างแท้ๆของเขาพอโดนทำลายเสร็จใช่ไหมโดนทำลาย ไปก็ร่างแท้ๆที่โดนทำลายไปก็ DNA จากร่างแท้ๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนให้เป็นโคลนนิ่งได้โคลนนิ่งก็คือโคลนให้เหมือนร่างให้เหมือนมนุษย์เนี่ยค่ะเหมือนเด้เลยทีนี้ มีทุกอย่างร่างกายเหมือนมนุษย์เลยแล้วก็จิตวิญญาณของคุณคริสเนี่ยก็มา run วิ่งอยู่ในโคลนนิ่งอีกทีหนึ่งโคลนนิ่งมันก็จะไม่ใช่ร่างกายแท้ๆแต่ว่ามันเหมือนร่างกายแท้ๆแล้วก็ มนุษย์โลกของเราเนี่ยเป็นร่างโคลนนิ่งเยอะมากเลยค่ะพวกผู้นำต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ 50% ของผู้นำโลกเนี่ยมีแต่ร่างโคลนนิ่งทั้งนั้นเลยค่ะร่างโคลนนิ่งที่อยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยเป็นหมื่นๆนะคะเยอะมากที่ร่วมอยู่ร่วมกับเราบนโลกใบนี้เยอะมากมีทั้งต่างดาวมีทั้ง คนที่เขา เป็นมนุษย์นี่แหละแต่ว่าเขาใช้ร่างโคลนนิ่งก็มีค่ะเพราะว่าเขาได้ไปทำงานให้กับองค์การต่างๆเนี่ยทีนี้เขาก็จะมีร่างโคลนนิ่งมาทดแทน เพื่อมาเป็นมนุษย์แทนอย่างเงี้ยค่ะมา แต่พวกเราไม่รู้หรอกว่าเนี่ยพวกเขามีร่างโคลนนิ่งเนี่ยคนนี้เป็นโคลนนิ่งเพราะว่าโคลนนิ่งมันจะเหมือนมนุษย์เรามากเลยเหมือนแทบจะโหย 100% เลยอะค่ะคือไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเลยแต่ว่าอายุการใช้งานมันก็จะไม่เหมือนร่างเดิมแท้ของเราแค่นั้นเองอะค่ะทีเนี้ย เขาบอกว่า ก็เขาบอกว่ามีแต่โลกของเราเท่านั้นแหละที่ว่าเป็นที่ใช้ภาษาออกเสียงมันซึ่งมันจะแตกต่างกันมากเลย ตรงที่ว่ามันจะภาษาที่มันสื่อสารกันไม่ได้และมันก็ไม่ตรงกันนี่ค่ะซึ่งแต่ในมิติที่สูงกว่าเนี่ยที่ถ้าชาวโลกเราได้รับการวิวัฒนาการขึ้นไปแล้วเนี่ยจากมิติที่3ไปสู่มิติที่5 6อะไรเงี้ยก็จะสามารถมีวิวัฒนาการที่สื่อสารทางจิตกันได้แล้วเป็นเรื่องจนกลายเป็นเรื่องปกติเพราะว่าแล้วก็จะโกหกกันไม่ได้ด้วยค่ะเพราะต่อไปเนี่ยทำไมเราจะต้องมานั่งฝึกจิตกันพวกเราเนี่ยเพราะว่าโลกของเรามันได้รับการเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าสู่ยุคทองก็คือว่าโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มนุษย์โลกเราก็เลยได้รับการปรับเปลี่ยนทั้ง DNA ทั้งจีโนมปรับเปลี่ยน DNA จีโนมปรับเปลี่ยนทั้ง ระบบร่างกายระบบประสาทของเราแล้วก็ระบบของ ทั้งหมดของร่างกายของเราระบบจักระต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนนะตอนนี้กำลังค่อยๆปรับเปลี่ยนเพื่อว่าร่างกายของเรามันจะได้กลายเป็นออร่าแล้วก็จะสามารถสื่อสารกับทางจิตได้จะสามารถมีหูทิพย์ตาทิพย์ได้ในเพราะว่าจะเข้าสู่ยุคทองเลยเนาะตอนนี้โลกของเราตอนนี้เขาก็เลยจะให้ทุกคนเนี่ยทำการปรับเปลี่ยนจิตสำนึกเพื่อปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุคทองใหม่เพื่อให้เข้ากับยุคใหม่ยุคพระศรีอานนะคะที่เขาเรียกทีนี้ โลกของเรามันก็จะพัฒนาขึ้นไปอะค่ะตอนนี้ถึงอยากให้ทุกคนมาปรับจิตสำนึกปรับจิตวิญญาณกันนะคะแล้วก็โลกของเราเนี่ยที่เป็นร่างคนนี่มีเยอะมากเลยก็อยากจะพูดให้ฟังว่าต้าอยากจะพูดให้ฟังว่าเนี่ยจริงๆแล้วผู้นำโลกของเราเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ผู้นำโลกต่างๆนะเนาะอาจจะเป็นพวกไบเดนบ้างพวกมาครงพวกอะไรอย่างที่เป็นผู้นำของโลกอะที่หลายคนเลยเนาะที่ มันจะเป็นร่างโคลนนิ่งแต่ว่าโคลนนิ่งมันจะมีหลายแบบนะคะหลายอย่างคุณคริสเนี่ยก็จะเป็นร่างโคลนนิ่งที่เป็นแบบ เป็นจิตวิญญาณเดิมแท้ของเขานะคะแต่มันจะมีร่างโคลนนิ่งที่เขาเรียกว่าหุ่นยนต์ชีวภาพอ่ะอันเนี้ยมันหนักกว่าค่ะคือ ร่างโคลนนิ่งที่เป็นหุ่นยนต์ชีวภาพเนี่ยเขาจะเอามาในรูปแบบของผู้นำโลกต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่าพวก Bio robot หรือว่าหุ่นยนต์ชีวภาพที่ไร้ชีวิตเนี่ยสังเกตไหมผู้นำโลกบางคนอ่ะทำไมที่เขาบอกว่ามีสมอง 84,000 เซลล์อย่างเงี้ยคือที่แบบไม่ค่อยมีสมองหรืออะไรต่างๆเพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นโคลนที่จะแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปเขาเรียกว่า พวกนี้เป็นหุ่นยนต์ชีวภาพค่ะ เหตุผลที่เขาพัฒนาพวกโคลนนิ่งเนี่ยมันจะมีอยู่ใต้ดิน มันจะเป็นการพัฒนาโคลนนิ่งมันใน 50% ของผู้นำของโลกเนี่ยเป็นโคลนนิ่งอ่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะแล้วก็ พวกฐานทัพมันจะมีเป็นฐานทัพลับที่เขาจะไม่ได้เปิดเผยให้มนุษย์โลกได้รู้นะคะในแง่ของความปลอดภัยว่ามันจะฐานดังกล่าวเนี่ยมันตั้งอยู่ในภูเขาซึ่งมันไม่สามารถที่จะ เข้าออกได้ตามปกติถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ทางเดินที่พิเศษเขาจะมีทางเดินที่พิเศษที่เป็นความลับของเขาอะนะคะเขาปิดเป็นความลับมันจะอยู่ตรงภูเขาอะทีนี้มันจะมีความลับมากมายอยู่ในนั้นเกี่ยวกับการวิวัฒนาการการทำโคลนนิ่งพวกโคลนนิ่งนี้ขึ้นมาค่ะทีนี้สังเกตไหมว่าผู้นำที่พวกฝ่ายแสงอะก็จะบอกว่าคนนั้นเป็นโคลนนิ่งอย่างพวก บารัคโอบามาอย่างเงี้ยโคลนนิ่งถึง2ครั้งด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีใครอีกอะ ที่เป็น มาร์คซักเบิร์กเนี่ยแล้วก็จะมีอะไรอีกอะ มาคงใช่ไหมแล้วก็จะมีเอ็มเลนซี่ มาเคิล แมเคิลผู้นำของเยอรมันอ่ะ นางไมเคิลอะไรนะแล้วก็จะมีโอ้โหเยอะมากเลยค่ะที่เป็นผู้นำ ของโลกเนี่ย ที่เป็นโคลนนิ่งอ่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะ ตั้งหลายโคลนทีเนี้ยพวกเนี้ยมันจะแตกต่างกับมนุษย์ทั่วไปก็คือว่าพวกเนี้ยที่เป็นโคลน robot เนี่ยเขาเรียกว่า robot โคลนหรือว่า หุ่นยนต์ชีวภาพพวกเนี้ยมันจะเหมือนมนุษย์มากเลยเราไม่รู้หรอกว่าเนี่ยเฮ้ย คนเนี้ยเขาเป็น คนเนี้ยเขาเป็นโคลนนิ่งหรือเปล่าดูให้ดีๆนะสังเกตโคลนนิ่งเนี่ยอายุการใช้งานมันจะไม่ค่อยยืนเท่าไหร่มันจะป่วยบ่อยมันจะแบบเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ คนต่างๆเนี่ยมันคนเนี่ยมันจะต่างจากมนุษย์ตรงที่ว่ามันจะขาดจิตวิญญาณมันจะไม่มีความเป็นจิตวิญญาณเหมือนมนุษย์ก็คือว่า มันจะมีขาดความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ไม่ค่อยมีสติมันแบบ พูดง่ายๆไม่ค่อยฉลาดมากเท่าไหร่เชื่องช้าแล้วก็ไม่ค่อยมีวัฒนธรรมในตัวเองแล้วก็ แม้ว่าเขาจะดูเหมือนมีการศึกษามีอะไรแต่เขาก็จะพูดตามแพลนงานที่เขาได้รับมอบหมายให้เท่านั้นเองอะค่ะทีนี้ เรื่องเพศเรื่องอะไรต่างๆเขาก็ไม่ได้รับการควบคุมอย่างเงี้ยมีความก้าวร้าวอาจจะมีความโกรธที่รุนแรงมีความก้าวร้าวมีการคือเขาจะทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นการฆาตกรรมเลยเขาทำได้ง่ายมากเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มีหัวใจค่ะเขาไม่ได้เหมือนมนุษย์โลกที่ มันมีความเป็นจิตวิญญาณเนี่ยค่ะแต่มันอันนี้เขาเรียกว่า robot คือที่เขาใช้งานนะคะ ทีนี้ต้อยก็วันนี้ก็จะพูดเรื่องตรงนี้แค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวมันจะยาวไปใหญ่ เอาแค่สั้นๆพอยังไงก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ